สวัสดีครับผมดีเล่นบูที่มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมประมาณ2 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่บูที่แล้วก็ Revolution มวยไทยครับ
ที่ภูเก็ตเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างครับ
ก็
พวกนักมวยในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับพี่น้องในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
181ประมาณนั้นครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ61
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้ไปครับแล้วแต่กูจบ
แล้วก็เดี๋ยวไม่มีอะไรก็แก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่ไหนมา
ครับผม ต่อยราชดำเนินเหมือนเดิมครับ
วันนั้นต่อยกับใครครับวันนั้นต่อยกับ
จำชื่อไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะน็อกยกสองครับ
เอาชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่ครับ
128เหมือนเดิม
อ๋อก็เวทนี้เลยเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ เกินจุดหกครับ
จุดหกก็เดี๋ยวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ
ครับแบบเดียว
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไฟต์นี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ชนะเหมือนเดิม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
3 โลประมาณนั้น
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
30 กว่าถ้าจะไม่ผิด
คน คนประเทศ
ออสเตรเลียครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
วันนี้เต็มที่นะโชคดีขอบคุณครับ
ครับผมเต็มที่ครับ